กันนะคะเนาะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะจ๊ะเนาะน้องลียากินไปบ่นไปจ้ะส่วนน้องลิลลี่ก็รับแล้วจ้ะเนาะรับแล้วจ้ะมาจ้ามาออกกำลังกายไปกัน แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนรักแร้ รักแร้ ดำนะคะเนาะขอโทษขออภัย อย่ามองนะจ๊ะนะอาย มาหาสควอตจ้ะ มาจ้ะเบาๆเลยนะคะเนาะ ย่อเตะข้างย่อเตะข้างนะคะไปจ้ะ แม่กาวก็ไม่ได้นับนะคะเนาะ อย่าเอาว่า20ครั้งขึ้นนะคะเนาะ จ้ะ สลับไปมานะจ๊ะเนาะ จ้ะมันกระโดดตบแต่มันกระโดดนะจ๊ะเนาะ สามท่านะคะเนาะสามท่า เบาๆนะคะเนาะ เอาอะไรคะลูก เอาอะไร อยู่ไหนล่ะหนูเอาไว้ไหนล่ะหนูไปวางไว้ตรงนั้นไหลีซ่าหรือเปล่าหาดิล่ะ อาจารย์เซตสองหนูไปไว้ไหนล่ะที่แม่ให้หนูอะ หนูไปวางไว้ไหนล่ะ ไม่รู้ ลูกก็ยุ่ง ทำต่อเนื่องก็ได้เหืออยู่นะจ๊ะเนาะหอบอยู่จ้ะ ถ้าแบบคนที่แบบไม่ได้ทำ นานๆไม่ได้ออกกำลังกายนานๆก็มาทำก็หอบอยู่นะจ๊ะเนาะ แม่ไม่รู้แม่หนูเอาไปไหนหนูไปหาก่อนอยู่ใน จานขนมหรือเปล่าแบบจานขนมมา เบาๆแบบไม่กระโดดนะจ๊ะเนาะ
ดูไม่เห็นนะ ดูไม่เห็น
มีไหม
ไม่เห็น
อ๋อแล้วหนูเอาไว้ไหนหนูวางไว้ตรงไหนน่ะตุ๊กตาอยู่ปะตุ๊กตาทับอยู่หรือเปล่า ไปหาดิล่ะ ท่านี่ก็ได้ก้นได้ขานะเนาะ ได้ สะโพกด้วยนะคะเนาะ ฮะ ท่านี่ก็ได้เอวบิดไปบิดมานะคะ กระโดดโต๊ะก็ได้แขนนะคะเนาะได้แขนได้ขา เบาๆไม่มีอุปกรณ์นะจ๊ะแม่ลูกอ่อนไม่มีอุปกรณ์นะจ๊ะเบาๆเลยจ้ะ เหรอคะ
วันนี้ไอ้มา
ทำมันไปจ้ะ วันละนิดวันละหน่อยเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะเนาะ ขยับไขมันเบิร์นไขมัน